ช่วง 10 minutes วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชน คุ้นไหมคะ แต่ถ้าบอกว่า JPARK คุณผู้ชมคุ้นกว่าใช่ไหมเขาทำธุรกิจนะคะให้บริการที่จอดรถในประเทศไทยโดยมีจุดแข็งด้านการให้บริการจัดการที่จอดรถทั้งด้านการให้บริการเช่าที่จอดรถ รับจ้างบริหารพื้นที่จอดรถนะคะแล้วยังรวมไปถึงการติดตั้งระบบ Smart Parking ด้วยเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี 2566 นี้เองนะคะดูราคาล่าสุดกัน ราคาล่าสุดนะคะอยู่ที่ 4 บาท ติดลบอยู่ตอนนี้ 2 สตางค์นะคะ ดูมุมมองของนักวิเคราะห์บ้าง กดเข้ามาปรากฏว่ามีโบรกเกอร์ที่ cover หุ้นตัวนี้อยู่ 3 เจ้าด้วยกันนะคะ 2 เจ้าแนะนำซื้อ 1 เจ้าแนะนำถือนะคะในมุมของ 3 เจ้านี้ปรากฏว่ามาดูด้านล่างคุณผู้ชมเลื่อนลงมา ราคาเป้าหมาย อยู่ที่ 5.50 บาทนะคะแล้วก็ประเมินกำไรสุทธิเฉลี่ยที่ระดับ 96.76 ล้านบาทกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 24 สตางค์นะคะแล้วก็อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ระดับ 1.50% อันนี้เป็นส่วนที่เป็นบทวิเคราะห์คุณผู้ชมก็เข้าไปดูได้ ในบทวิเคราะห์นะคะว่าเขามุมมองยังไงแต่ว่าในมุมของผู้บริหารเมื่อกี้นี้บอกคุณผู้ชมไปคร่าวๆแล้วว่าเขาทำธุรกิจอะไรบ้างแต่ในโครงสร้างธุรกิจของ JPARK ค่ะคุณผู้ชมมีทั้งเรื่องของ Parking Service มีทั้งเรื่องของการบริหารลานจอดรถมีทั้งเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาในการจัดการจราจรและยังมีธุรกิจใหม่ด้วย ธุรกิจให้เช่าแล้วก็ขายพื้นที่ในเชิงพาณิชย์รายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรให้ผู้บริหารเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ธุรกิจของเราเป็นเรื่องของ PMS นะครับคือการบริหาร ลานจอดรถนะครับในแง่นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ เจ้าของที่ดินเนี่ยมีพื้นที่มีระบบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่อยากบริหารไม่อยากลงทุนเรื่องคนนะครับไม่อยากมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการทุจริตนะครับในการเก็บเงินต่างๆอะไรก็ดีนะครับหรือไม่อยากยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับผู้เข้ามาใช้บริการครับก็สามารถที่จะมาจ้างเราเป็นผู้บริหารลานจอดรถได้นะครับกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะเป็นคนส่งคนเป็นคนจัดการเรื่องการ ระบบการบริหารงานต่างๆของเราแล้วเราก็นำเงินส่งเจ้าของที่นะครับทุกวันส่วนเราจะได้เป็นค่าบริการประจำเดือนออกมาเป็นรายการ fix นะครับซึ่งไม่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมี ผู้มาใช้บริการจอดรถเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ก็จะไม่เกี่ยวกับเรานะครับเป็นส่วนของผู้เจ้าของพื้นที่หมดเลยนะครับเรารับจ้างเป็น ค่าบริการ ที่เป็น จำนวนแน่นอนประจำเดือนไปนะครับ รายการที่ 3 คือเรื่องของ Consultants นะครับ Installation Parking System หรือเราเรียกย่อๆว่า CIPS อันนี้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่เราจะเป็น Project Base นะครับโดยไม่ว่าจะเป็น Project เล็ก Project ใหญ่ก็ตามนะครับอันนี้คือเรารับหน้าที่ รับเป็นที่ปรึกษานะครับจัดการบริการดูว่าโปรเจกต์เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างจะต้องใช้ระบบอะไรบ้างจะต้องมีการจัดการจราจรอย่างไรบ้างเหล่านี้อยู่ในโครงการแบบนี้ทั้งหมดในส่วน Line of Service ชนิดที่ 4 ที่เราใช้คำรวมว่าตอนนี้ว่าเป็นอื่นๆเนี่ยนะครับ Other เนี่ยมันก็ประกอบด้วย ธุรกิจที่เรากำลังเริ่มต้นนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขายพื้นที่นะครับเชิงพาณิชย์นะครับโดยที่เรามีพื้นที่ที่เป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้เป็นลานจอดรถนะครับเราก็มาทำเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ให้ร้านค้าต่างๆเข้ามาเช่านะครับที่เห็นใหญ่ๆก็จะเห็นตอนนี้ก็จะมีพระนั่งเกล้าใช่ไหมครับที่เรา สัมปทานที่ดินสัมปทานพื้นที่ออกไป 2,000 ตารางเมตรนะครับให้กับบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดหาร้านค้าเข้ามานะครับในส่วนนี้เนี่ยธุรกิจในส่วนนี้เราเริ่มจะเข้าไปทำการศึกษาแล้วก็ ขยายข้อมูลเหล่านี้มากขึ้นนะครับขยายการค้าธุรกิจตรงนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นต่อไปตัวส่วนนี้อาจจะมาเป็นอีกหนึ่ง line of service ได้ในอนาคตอันใกล้นะครับส่วนที่ 2 คือ Parking Management System Sale นะครับอย่างที่เคยแจ้งนะครับในครั้งก่อนๆว่าเราในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องซื้อระบบมาจาก vendor ข้างนอกนะครับซึ่ง มันทำให้ต้นทุนสูงนะครับปัจจุบันนี้เราได้พัฒนาระบบตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กำลัง roll over เข้าไปในแพลตฟอร์มในลานจอดต่างๆของเรานะครับซึ่งต่อไปเราก็สามารถขายระบบเหล่านี้เนี่ยเป็นทำตัวเป็นประหนึ่งเป็น vendor คนหนึ่งในตลาดเลยก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีรายได้ประเภทนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ยังน้อยอยู่นะครับผมก็เลยยังไม่ได้แยกออกมาเป็น Line of Service อันถัดไปนะครับก็คือเรื่องของแพลตฟอร์ม Subscription นะครับทุกคนคงเคยได้ยินว่าเราพูดถึง PromptPark นะครับแอปพลิเคชันที่ท่านสามารถเข้าไป ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็สามารถจองจอดจ่ายในโดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับสามารถ search หาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับลานจอดรถได้นะครับอันนี้เนี่ยต่อไปเดี๋ยวเราจะกำลังขยายต่อไปในถึงให้มันเป็น Marketplace นะครับซึ่ง ผู้ที่มีพื้นที่นะครับที่ต้องการรายได้จากพื้นที่ที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามา register บนแพลตฟอร์มนี้นะครับ
ส่วนไตรมาส 2 นะคะ ครึ่งปีแรกเนี่ย JPARK เขามีรายการพิเศษด้วย แต่ว่าจะเป็นรายการส่วนไหนไปติดตามกันค่ะ
ใน 6 เดือนแรกตรงนี้เนี่ยเรามีเรื่องของ one time transaction นะครับประมาณ 2 ล้านบาทแต่ถ้า net tax เราก็จะเหลือประมาณ 1.6 ล้านบาทนะครับ One time transaction ตรงนี้คืออะไรเกิดเนื่องจาก ตรงการให้เช่าพื้นที่นะครับตรงบริเวณตลาดบางกอกน้อยนะครับซึ่งเรามีลานจอดรถใหม่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการให้เช่าพื้นที่สำหรับร้านค้าซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับการรับรู้รายได้ส่วนนี้การรับรู้กำไรส่วนนี้ก็เลยยังน้อยอยู่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกำไรสุทธิหลังจากปรับตัว one time ออกไปนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ40ล้านบาทนะครับเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยประมาณ50ล้านบาทนะครับ ที่ผมให้เทียบ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของปีที่แล้วกับปีก่อนนะครับที่เราต้องมีเยอะขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้คนมากขึ้นนะครับในส่วนของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเทคโนโลยีนะครับเรามีการ recruit คนเข้ามาเพื่อทำเรื่องของ การพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆมากขึ้นนะครับรวมทั้งการขยายพื้นที่บางส่วนของเราก็ต้องมีการว่าจ้างคนเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะมีเรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับ Total Revenue สมมุติข้างล่างเนี่ยนะครับเราจะมาดูว่า263ล้านบาทของปีนี้เนี่ย แจกแจงแล้วเนี่ยเป็น service อะไรบ้างนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ PS นะครับ PS ก็คือเราเก็บค่าจอดรถเป็นรายชั่วโมงของเราเองนะครับอยู่ที่184ล้านบาทนะครับเทียบกับ182ล้านบาทก็จะเห็นว่าในส่วนของ PS เนี่ยมีการเจริญเติบโตนะครับแม้จะค่อนข้างน้อยก็ตามนะครับ PMS นะครับอยู่ที่49ล้านบาทเทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่42ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปลายปีเนี่ยเรามีการ ปรับราคาค่าบริการนะครับกับทางรฟม.นะครับก็เลยทำให้ PMS เนี่ยสูงขึ้นได้นะครับ 17% ส่วน CIPS อย่างที่แจ้งนะครับปีที่แล้วเนี่ย โปรเจกต์เก่านะครับ ในมีการรับรู้จนกระทั่งจบเนี่ยตอนประมาณสัก quarter 2นะครับซึ่งทำให้ปีที่แล้วเนี่ยรายได้ของ CIPS เนี่ยอยู่ที่66ล้านบาทแต่ปีนี้เรา มีแต่โปรเจกต์เล็กๆนะครับไม่กี่ล้านบาทนะครับแล้วก็รวมกับ สิ่งที่เรารับรู้ได้สำหรับโครงการรฟม.อันใหม่ที่มูลค่า166ล้านบาทตรงนี้นะครับรับรู้ไปส่วนหนึ่งทำให้รายได้ของครึ่งปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ของ CIPS อยู่ที่22ล้านบาท ซึ่งเราก็คาดว่า ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะทำให้ CIPS รายได้ของ CIPS ในครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะครับ ในส่วนของ Other ยังต่ำยังน้อยอยู่นะครับก็อยู่ประมาณ6ล้านบาทนะครับนี่คือรายองค์ประกอบ ของรายได้ทั้งหมดของเรานะครับงั้นสัดส่วนของ ต่อธุรกิจของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ว่าเป็น PS ประมาณ 70% PMS 19% นะครับ CIPS 8% แล้วก็ Other เนี่ย 3%
ส่วนแนวโน้มการเติบโตในอนาคตนะคะผู้บริหารบอกว่าก็มีเป้าหมายในการหางานใหม่นะคะที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการคัดเลือกลูกค้าที่มีศักยภาพส่วนลูกค้าที่มีอยู่แล้วก็อาจจะพิจารณาบางทีอาจจะคัดออกด้วยในรายที่ไม่สามารถทำกำไรได้แล้วหรือว่าสร้างผลตอบแทนได้แล้วนะคะกลยุทธ์นี้จะเป็นไงไปติดตามกันค่ะ
ของเราเรียกว่ามี recurring income คือรายได้ที่มาอยู่สม่ำเสมอนะครับแม้ว่าจะเป็น PS เนี่ยเราก็จะมี recurring income อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยตอนที่เราพูดถึง recurring income ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงตัว PMS นะครับ PMS ก็หมายความว่าที่เรารับเป็นค่าบริการค่าบริหาร fix รายเดือนทุกครั้งนะครับแต่ในความเป็นจริงแม้กระทั่ง PS ก็ตามมันก็จะมีขั้นต่ำที่เราจะได้เสมอนะครับก็จะมีส่วนของที่เป็น Member นะครับที่มาจอดเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าธุรกิจของเราเป็น cash base นะครับเรารับเงินสดทุกวันนะครับรับเงินสดทุกวันเรามีลูกหนี้น้อยมากนะครับลูกหนี้ของเราจะมีแค่รฟม.ที่เรารับจ้างบริหารนะครับแล้วก็เกิดจากการ billing ของ CIPS เท่านั้นเองนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะมี credit term อยู่ประมาณ45วันนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็จะมองว่าเรามี potential ที่จะเติบโตไปสูงนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสสร้างกำไรได้อีกมากมายนะครับ ถามว่าเราจะไปยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีการ target ใหม่ ที่ลูกค้าที่หรืองานที่สามารถให้ return เราได้สูงนะครับหมายความว่าเราก็คัดเลือกลูกค้าของเรานะครับที่มีอยู่และก็ที่กำลังมีเข้ามานะครับว่าเราจะเลือกเขาอย่างแบบไหนสำหรับลูกค้าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีการพิจารณาในการ exit ออกนะครับสำหรับตัวที่ไม่สามารถสร้างกำไรให้เราได้นะครับอันนี้ก็จะสามารถทำให้เราใช้ทรัพยากรของเราเนี่ยไปในการ generate income ได้สูงขึ้นครับ อันที่สองก็คือเราโฟกัสบนไอตัว งานโปรเจกต์ต่างๆที่ไอตัวเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจอดรถบริหารลานจอดรถเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเพราะเราต้องการพยายามใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นนะครับอันนี้เพื่อเป็นการ control cost ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้คนเยอะขึ้นเนี่ย cost ต่างๆบางที control ยากนะครับด้วยหลาย factor นะครับด้วยความเป็น มนุษย์ก็ดีนะครับด้วยความเป็นที่ ค่าแรงต่างๆถูก control โดยรัฐบาลก็ดีอันนี้ทำให้เรา control ได้ลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เป็นเทคโนโลยีเข้ามาอาจจะ control ง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือ มุมมองที่ทางฝ่ายบริหารเรามองไปเรื่องของ targeting area ที่เรา พุ่งเป้านะครับสำหรับการทำรายได้ก็ยังเป็นเดิมนะครับก็เป็นพวกสนามบินพวกโรงพยาบาลพวกอาคาร สำนักงานแล้วก็ตามแหล่งชุมชนต่างๆที่ มีคนเข้าไปใช้บริการนะครับ
คุณผู้ชมติดตามได้ฉบับเต็มใน Opp Day นะคะ ส่วนงบการเงินดูได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แต่ว่าอยากให้ดูนิดนึงแป๊บเดียวนะคะ ดูในส่วนของรายได้เนี่ย จริงๆเราเห็นอัตราการเติบโตต่อเนื่องนะ ตั้งแต่ปี 65 66 67 แต่ว่าครึ่งปีแรกคุณผู้ชม เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัวลง มีรายได้เข้ามาแค่ 279 ล้านบาท ลดลง 7% นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า มาจากรายได้จากการให้บริการโดยรวมปรับตัวลดลง ปัจจัยหลักก็มาจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนั่นเองนะคะ